จะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเราตายในเกมแล้วเราไม่ตายใช่แล้วจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเราตายแล้วเราฟื้นคืนชีพได้ใช่แล้วจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเรากลายเป็นซอมบี้ท huh> ี่ตายแล้วไม่มันตายอีกทีใช ну ่แล้วจะบ้าเหรอ ไโอ้โหไปกันใหญ่ละเอ็นเจออยก็ดันนซีได้บ้าหรือเปล่านียิกกี้เอ้ยในวันนี้นะครับทุกคนพวกเราจะมาลองคราฟไอเทมใหม่ในเกมกันนั่นก็คือเครื่องชุบชีวิตอุย้ยฟังดวลอลังการอลังชัางสุดไปเลยในอัปเดตใหม่ที่เพิ่งอัปเดตขึ้นมามีการอัปเดตเครื่องชุบชีวิตเข้ามาใหม่ซึ่งอันเนี้ยนะเห็นเขาว่าพอเราตายปุ๊บก็จะกลับมาที่เครื่องอได้ด้วยแหละว้าวอย่างนี้ก็ช่วยเยื้อชีวิตไปได้อีกไกลเลยละสิใช่แล้วแหละแต่ว่าเป็นของไฮเอ็นมากๆเลยก่อนอื่นเราต้องไปถึงวันที่่100ให้้ไดกอน 吃完飞了。 ไปดูกันเลย let's go แสวบเอาแหละในตอนนี้เราก็อยู่ที่วันที่130นะครับทุกคนซึ่งเราได้ทําการฆ่ามาตรงนี้เลยเพราะว่าเครื่องชุบชีวิตเนี่ยมาอยู่ในระดับโตคัฟติ้งระดับที่5เลยทีเดียวเวิร์กเบน์ระดับ5นั่นหมายความว่าเป็นของเอ็นเกมมากๆนะครับกว่าจะได้เนี่ยเกินวันที่100้แน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมาเริ่มตั้งแต่ตรงนี้กันเลยเอาแหละในคืนนี้ก็มีพวกชนเผ่าเนี่ยมาบุกพอดีเอ็นเจมาแล้วเอ้ยรู้แล้วนะก็เล่โคดันเย้เฮ้พูดอะไรของเธอเนี่ยเออหลอกให้ดเล เลยโอ้โหลัมพูมันตีแรงมากเลยเอเจคือเนี่ยไม้ใหืมเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแน่ฉันตายแน่ฉันตายแน่โอ้ยข้หนีออกมาข้างนอกก่อนละกันโอ้ยเดือดมือฉันก็ไปกะว้ายว้ายได้เอเจมือไปถือจ สีเขียวอ่ะจิ๊กเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวฉันจะดูขอจัดการให้หมดก่อนเดี๋ยวฉันไปชุบหน้ารอแป๊บหนึ่งไม่ต้องห่วงฉันเธอมีบันเดลหรือเปล่าอ่ะมีแน่นอนเต็มกระเป๋าเลยแจ๋วเลยรอแป๊บจัดการจะพวกนั้นไปก่อนแล้วกันนะฉันนอนรอหมดหรือยังอุ้ยเหลือตัวนึงเอาแหละฉันมาช่วยแล้วอุ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยมีตัวนึงแอบอยู่ตรงนี้รอแป๊บอึ๊บโอเคโอ้เฮ้ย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 แล้วมันอะไร โอ้เหมือนว่าเราจะได้เจมมาเพิ่มเป็นหนึ่งชิ้นนะเอ็นเจโอ my god และนี่นะครับทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าเจมออฟเดอะฟอ s t เรสเป็นของไฮเอ็นอย่างหนึ่งที่หาได้แบบว่ายากมากๆเลยกว่าจะได้ชิ้นหนึ่งเนียเราจําเป็นจะต้องเก็บรวบรวมเจ้าเนี่ยให้ครบ4ี่เม็ดถึงจะทําการอัปเกดรดตคราฟอันต่อไปได้และตอนนี้เอ็นเจได้หามาครบ4อันเรียบร้อยแล้วพอได้ครบ4ี่อันนะครับสิ่งที่เราจะต้องทําคือเอามารวมกันพอเอามาประกอบกันปุ๊บก็จะกลายเป็นแบบดีดีเป็นก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย ขาดหมวอยู่อีกอันนึงหรือเปล่าหรือ2อันเนี่ยเออครบแล้วแหละเอ็นเจในตอนที่ฆ่าตัวสุดท้ายเมื่อกี้เนี่ยมันดรอปพอดีแล้วมันก็ลงไปผสมอัตโนมัติเลยโอ้โหสังเกนพอเราได้ปุ๊บเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะต้องเอามาใส่นี่คือโอ้หนึ่งลงไปแล้วเอ็นเจขอหายยากเอาไปบดซะงั้นโอ้บดนานซะด้วยบดนานมากไม่มันบดนานขนาดนั้นเอ็นเจสงสัยเจมจะเม็ดใหญ่โอเคพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถคราบตัวคราบอันต่อไปได้เลยเอาแหละอัพเกรดเลยแล้วกันไม้ก็มีครบแล้วเหล็กก็มีครบแล้วคราบเลยชื้นโอเค ปลดล็อกขั้นสุดยอดแล้วโอ้โหก็จะรับตัวรับขั้นสุดท้ายได้นี่ไม่ไม่ง่ายเลยนะครับแล้วพอปลดล็อกมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทําคืออะไรรู้ไหมเอเจมันคอะไรอย่างงั้นเลยเราจะต้องหาไอ้เจมเม็ดเขียวๆนั่นเพิ่มอีก4เม็ดม่เป็นเล่นใช่แล้วเพราะว่าเครื่องรีสปอนเนี่ยมันจะต้องใช้เจ้าเม็ดนั่นเหมือนกันเราจะเป็นจะต้องหาทั้งหมด4ส่วนตอนนี้เราได้มาแล้วส่วนหนึ่งหาเพิ่มอีก3อ่ะมันไม่ได้หาง่ายเลยนะชิกกี้ฉันบอกเลยใช่แล้วครับทุกคนการที่จะได้เจ้าเม็ดเนี่ยมาเนี่ยมีโอกาส d r าก การที่โดนบุกแคมป์แบบเมื่อกี้นี้นะครับและอย่างสุดท้ายก็คือการรอบจากตอนที่เราไปบุกสตรองโฮนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีของครบถึงจะไปบุกสตรองโฮไหวสิ่งที่เราต้องทําตอนนี้คือหายครบนะครับเอาละเอ็นเจฉันขอเหล็กไปครับกระสุนซะหน่อยนะเพราะว่าถ้าเป็นบุกสตรองโฮแล้วก็เราต้องใช้กระสุนเยอะพอสมควรได้เลยจัดการเลยสิกี้ย oh. อ้ยเอ็นเจคืนนี้กวาง <Lightning> หิวนะฉันลืมบอกอู้ปวยโอ้ยดีนะฉันอยู่แถวบ้านพอดีเลยอ่ะเกือบไปแล้วไหมล่ะฉันต้องการเจมสีแดงไหมอ่ะโอ้ฉันเก็บเอาไว้ดีกว่าเจมสีแดงยัง การเจมสีเขียวที่หัยากสุด และยิ่งคืนหลังๆนี่ฝนตกไม่พักเลยแคมก็ต้องคอยเติมเหล็กก็ต้องหาของก็ต้องคา้าพวกะสุน,นก็ต้องมีโอ้โหวันหลังๆนี่ยากชะมัดแต่ฉันว่านะถ้าได้รีสปอนแคปซูลมาเนี่ยน่าจะเซฟขึ้นเยอะเลยเอาแหละเหมือนว่าเราจะต้องทําการฟาร์มครั้งยิ่งใหญ่หลังจากคืนนี้เดี๋ยวฉันจะทําการฟาร์มไม้เยอะๆเพราะเราต้องการไม้ทั้งหมดเนี่ยสี่สิบอันส่วนเธอก็ไปฟาร์มพวกเหล็กแล้วก็ไปหาเปิดกล่องหาเจมมานะโอเคเอาตามนั้นก็ได้โอเคเช้าแล้วไปเลยเล็วเล็วเริ่กูก็เดินขุดไม้หน้าบ้านก่อนเลยนี่น ฉันทำการปลูกไว้เยอะมากพอสมควรทีเดียวน่าจะครบ40อันเลยโถเอาล่ะส่วนฉันจะไปทางนี้เพื่อไปเดินทางเปิดหาเม็ที่ยังไม่ได้เปิดแล้วก็ฟาร์มหาเล็กสิ่งที่ยากที่สุดเนี่ยแน่นอนเลยว่าต้องเป็นเจ้าเจมสีเขียวนั่นเปานหวังว่าเธอจะโชคดีเปิดกล่องเจอไนดะ้โอ้ยห้าเม็ดก็หามาแล้วอีที่น่าดีโอ้โห,โหขี่จะด้วยเป็นไงแล้วเออก็คนเก่งนะครับก็แบบว่าฉันเป็นคนดวงดีแล้วไงเก่งไม่พอขี้โม้ด้วยครับผมได้ยินเสียงมดหมาวิ่งตามอยู่โอ้โห เอ้ยเจอบ้านต้นไม้ที่ไม่ได้เจอมานานปุ๊บปึ๊บป๊บบอกทิว่าหมาปีนมันไดไม่ได้หมาปีนมันไดไม่ได้แต่กระโดดขึ้นบันไดได้เอ็นจีอาจจะเก่งเคินไปแล้วนะ <c oughs> มันดูกันชิว่าในนี้จะมีอะไรถ้วยคาดหวังนะเนี่ยโอ้มีแบนเดจเจ๋งเกวรอชีวิตลวชันเด็ดแล้วก็ปุ๊บ ไปก่อนเลยันแถวนี้ไม่ค่อยจะมีเหล็กแล้วอะ่ะ<อ>แสงน้ำเด็กเจวมันต้องมีของดีแน่นอนดูเหมือนว่าสตองโฮเนี่ยจะรีเซ็ตแล้วนะเดี๋ยวขึ้นต่อไปแล้วมาบุกสตองโฮกันดีกว่าโอเคแต่ก่อนจะบุกสตองโฮเราก็ต้องมีของก่อนโอ้ยมีกล่องนในน้ำด้วยโอ้โหเมย์ไมคแล้วเมทคิดเหมือนพยายมามบอกว่าฉันจะตายยังไงก็ไม่โดนเฮ้ยเมทคิดของดีถ้าอย่าบอกว่าตัวเองจะตายเวลาได้เมทคิดเจ นี่นะถ้าฉันยืงอยู่ตรงขั้นบันไดแล้วฉันอยากรู้ว่าถ้าพวกหมาป่ามันจะกัดฉันได้ไหมอุ้ยโอ้โหเอ็นเจคืนนี้กวางหิวกวาง มันอิวอย่างนั้นเหรอกวางขาวอยู่กลางเขาที่กาลังหิวโอ้ยกวางหิวฉันก็หิวของเหมือนกันฉันจะต้องเปิดกล่องให้เสร็จก่อนค่อยกลับบ้านโชโดโอ้โหเม็ดคิดนี่เอเหมือนเป็นคําแช่งหรือเปล่าว่าฉันกาลังจะตายเนี่ยฉันบอกนายแล้วดีฉันกำลังลุ้นอยู่นะว่าเ้าพวกหมาป่าที่มาสปอนมาจะกัดฉันได้หรือเปล่าได้เจนหมาป่าล่วงไปตัวหนึ่งแล้วโอ้ยตอนนี้เจ้ากวางไล่ใครอยู่เอ็เจฉันไม่รู้อะฉันอยู่บนแทงน้ำโอ้ยอยู่บนแทงน้ําก็ปลอดภัยหรือเปล่าอันนี้เธอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเแ่่ันาาาาาาววงจจ้้บบมมมะไสรป มาไดใช้ได้ยินเสียงเด็ก่ะโอฉันก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้เหมือนกันพีหลอกว่าเด็กีเด็กแล้วเขาดิเอ๋กวางไม่มนไม่มาไล่ฉันไม่มาไล่เธอแสดงว่าเจ้าหนุโดนไล่อย่างนั้นเหรอก็เป็นไปได้นะโอ้ฝนหยุดตกแล้วสบายใจใกล้จะเช้าแล้วโอ้ได้เม็ดคิดอีกแล้วรู้สึกไม่ค่อยดีเลยเวลาได้เม็ดคิดเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ค่อยดีจริงด้วยโอ้หมากัดหมาบุกเข้ามาในบ้านได้ไงโอ้บอกแล้วหมามันโหดหมามันโหดหมามันว้าวเข้ามาในบ้านเออเอาอะฉันลงดีกว่าอ๋อนั่นไงหมามันอยู่ข้างล่างอุ้ยโอห อยู่ข้างนอกบ้านจนเช้าเลยเนี่ยใช่แล้วไม่จําเป็นต้องกลับแคมป์แล้วก็รอดเก่งเกินเูยแต่เจมสีเขียวเนี่ยเจมออฟเดอะฟอร์เมันหายากจริงๆเลยอะเปิดมาเป็น10บๆกล่องยังไม่ได้สักเม็ดเลยเจโอ้กบอกแล้วนี่ไนงะว่ามันหายากมากแสดงว่าเธอที่โชคดีมากเลยนะที่ไปเปิดแล้วได้เนี่ย บอกแล้วคนเป็นดวงดีเ้อพอจะจําได้ไหมกล่องที่เปิดมันเป็นกล่องสีอะไรอะ่ะมันจะเป็นกล่องสีทองนะกล่องสีเหลืองเหืองอะ่ะแสดงว่าอาจจะได้เฉพาะกล่องที่แบบว่าแวร,ร์แบบนั้นขึ้นไปหรือเปล่าเป็นไปได้เอาแหละคืนนี้มาบุกอเดี๋ยวนะเจ๊เกลอไปได้ านชั้นเป็นคนยิงแล้วได้มาเ <N J S 2> อนเจที่เธอจัดการคนเดียวเลยอย่างนั้นเหรอไม่ใช่อย่าท่านูต่างหากล่ะอ๋อโอ้โหสแสดงว่าแบตแฉกพวกนี้ใช้งานได้อยู่นันเนี่ยใช่เดียวโดนสองทีนี่คือม่องเลยนะชิค่คีโอ,โอยเราไปรวมร่างกันดีเดียวเฮ้ยโอ้โหนี่ไงเรารวมร่างปุ๊บนะครับทุกคนมันก็จะอันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงแบบนี้ถ้าดูดีๆแล้วเนี่ยมันคือ4ส่วนประกอบเป็น1ชิ้นนะครับไเดยวอีกแค่นิดเดียวอีกแค่2เมตรเท่านั้นเอนเจวันนี้เราต้องไปบวกสตรองโ้้องเเรยมาหใพลค ว่ากระสุนมันยังไม่พอเลยอ่ะฉันเป็นว่าฉันเก็บมาอยู่นะโโอ้ห ลาเจ้าไปครับชุดกอ่อโหดสักหน่อยจะ <c oughs> เผยโยนสร้อยอแดงลงไปอย่างนั้นเหรอใช่แล้วล่ะหลั่นเอาออกมาได้ไหมเนี่ยไม่น่าได้แล้วแหละมันไปแล้วเอ็นเจห้าเม็ดโอ้โหน้ําตาจะไหลโอโ้เดี๋ยวนะนี่เจ้านุ๊มันขาบอาหารจนวางเต็มชั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้งั้นก็ต้องเก็บอเอาไว้ชิคกี้ยเช้าแล้วนี่นะพวกเราไปบุกสปอร์อโฮกันเถอะโอ้ใช่ได้เวลาไปบุกสตองโฮกันแล้วเจ้านุ๊ไปแล้วบุกสตองโฮฮ้ยกระสุนมีน้อยต้องใช้สอยอย่างประหยัดนะเนี่ยเอาล่ะงั้นก็ไปโอ้จะกลังวิ่งไปเอ็นเจปู๊ด โอ้โหเดี๋ยมาถึงก็ต้อนรับกันแรงเวอร์โอ้โหเดี๋ยวนะโอ้มันมันเยอะเยอะเยอะอะไรขนาดนั้นละเนี่ยเจ๊เระวังแล้วหมามายังไงเนี่ยหมาทีแดงสุดเลยเอาอะไรบุกก็ไปเลยบุกก็ไปเลยเพื่ออัญมณีสีเขียวของเราอุดเดี๋ยวนะโอ้โห ทีเดียวตายเลยอะ่ะโดนไปกี่นัดแล้วนั่นน่าจะหนึ่งสองสาม,ส,ามสี่ห้าหก,หกเจ็ดนัดเองเฉยวเฉโอ้เดี๋ยวฉันาชุบให้นะเอ็นเจรอแป๊บนึงไม่น่าหัวเหลี่ยมไปเลยฉันถ้า <c oughs> ชุบขึ้นมาแล้วจะโดนยิงไหมเน <ไป S 1> ี่ยไม <ป S 1> ่โดนหรอกเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบโดนเอาแหละเราต้องค่อยๆจูบนี่ยิงโอ้ยโอ้โหมันยิงแรงมากเลยอ่ะนัดเดียวเกือบครึ่งหลอดเป็นไงกันบ้างอ่ะยิงกันตีตีแน่โอเคเรียบร้อยอุ้ยเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วโชว์โชว์โชว์โอ้โหขวานขวานทะลุขวานทะลุุจอเเราตีทะลลไไปยด้ม เอ้ยตีทะลุไม่ได้ฮนะเหมือนจะไม่ได้นะเอาล่ะเดี๋ยวฉันล่อให้พวกเธอก็ทําการจัดการยิงมันเลยละกันเลยเลยฉันยิงหยุดนี่นี่นอา้วาวระวังมันจะมาอไอเจตึ้งใช่ไม่เนี่ยนี่นี่อยู่ข้างหลังกําแพงนี่ไงเอ็นเจโอ้โหเ <c oughs> ออโอ้โหนี่แหละอีเฉาะเข้าไเฉาะเฉาะอุ้ยมายเจตแน่นอนหนีก่อนเฮ้ยชื่อมูยมาแล้วโอ้ยตอนนี้เราหนีออกไปข้างนอกไม่ได้อ่ะเอ็นเจคืนความหิวอ่ะสวยแล้วแบบนี้โอ้โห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 ไม่รอดแน่แบบนี้ไม่รอดแน่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาข้างล่าก็กว้างเออเสียงอะไรดังชิงเมื่อกี้โอ้โห โอ๊ยโอจะทนกวางฆ่าสิโอ้โหชิคกี้กวางฆ่าหรือว่าหมาก็ได้โดนกวางฆ่าเอาเป็นว่ารอสงบก่อนก็ได้แล้วค่อยช่วยฉันไม่เป็นไรโอเคพอดีอ่าเม็ดคิดฉันเต็มเลยนี่ของนอนกองในเม็ดคิดโอ้แต่ดูี่คือโดดแดงแล้วด เอ,อ,อาเช้าสักทีเอ็งเจอช,อชุบสักทีโอเคเดี๋ยวฉันเก็บโโอ้หูิกกี้เม็ดคิดได้ตัวนานได้เยอะมากเลยนะเก็บไว้เผื่อตายนี่แหละโอเคขอบใจมากมียันนี่เลยเหรอเฮ้ยเอาแหละเราจะบุกต่อแล้วเราจะแกล้งแคมป์ก่อนเดียวไว้แต่มันก็เช้าแล้วเนาะเราบุกกันต่อเลยแล้วกันค่อยๆบุกเข้าไปทีละนิดทีละนิดละกันนะเอออุ้ยอุ้ยอ้ยแน่ตายแน่าตายเน่ต้องมีสักศพแล้วตอนนี้ โอ้ยต้องมีสับๆแล้วต้องมีสับๆแล้วทำไมฉลาดจังเลยอ่ะเบลโอเคง่ายฉลาดขึ้นเลยโอ๊ยเอาเป็นว่าอ้อมยิงได้ไหมอ่ะจะยิงอ้อมนะโอ้ยอีแบบนี้เองแค่หัวปืนเราโผล่ไปเราก็สามารถยิงได้แล้วใช่ไหมอ่ะใช่เแลยวอ๋ออย่างนี้ดิเองโอ้เอาหัวปืนโผล่ไปแล้วก็ยิงแขนมันอย่างนี้โอ้ยเจ้านูบเข้าไปบวกแล้วเอ็นเจรอนจ๋ายหยงชุนโอ้หย่งชุนหย่งชุนเดี๋ยวนะมันจะมีอีกเวฟหรือเปล่าอ่ะมีสิยังไม่ได้ยินเสียงประตูปลดล็อกนี่ไงยูยืนยืนกันเป็นยืนตรงเคารพธงชาตติกันเเ็มมไปหดลย โอ้โหโอเคยืนยิงจากมุมนี้มันก็จะไม่เห็นเราสิดนจะุยิงเข้าไปยิงแบบดิง้งๆพวกเรายิงแบบดิจิตอลหลบหัวมุมยิง นนี่คโอ้ยโอ้ผมันติดขอบอะตัวตัวริมเมื่อกี้นี้เอาให้เจ้านุบกจัดการหยงชุนแล้วกันโอ้ยหเดี๋ยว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 เี้ยวเมี๋ยนเดียวเดี๋ยถอยี๋ยวเด้๋ยวเดี๋ยวเดีโยวเดี๋ยวเดี๋อวเดี๋ยวเดีโอวเดีโย้ี๋ยวเด้๋ยวเดี๋อวเดี๋ยวเอียวเดีนยวเดี๋ยวอดี๋ยวเดีโยวเดี๋ยเดีเดี๋ยวเอี๋อเดี๋อวเดี๋ยวเอี๋ยวเดียวดยยเยเเอียดเยย ยางจะยิงโดดนะเนี่ยเรียบร้อยได้แล้วโอเคได้เวลาไปห้องต่อไปสิดาโอ,อไปทางไหนอะนู่นทางนั้นแหละ,ละอันนี้คือห้องสุดท้ายแล้วใช่ไหมยังจิกี้นี่ชั้นหนึ่งยังงันเลยอ๋อใช่ี่ห้องสุดท้ายแล้วล่ะนี่นี่นี่อยๆแอบยิงไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วกันนะแล้วตัวนี้ชอบเดินมาหาถ้าเราบุกเข้าไปทีเดียวแล้วก็เราตายแน่นอนเอาเป็นว่าค่อยๆแล้วกันนะจ็บบกระดึบเข้าไปเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยทำไมมันชอบเล่นหัวมุม่ังเลยอะนักเลงหัวมุมนี่นะลุ่มลุ่มต้องวะนี้ลุ่มลุ่มเลยลุ่มโอเคทำไมเด็กรอ่ยืๆ ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้ย้ยไปไหนแล้วเจานี่นี่ปี่ี่ี่โอ้โหให้ทำไปบุกสตพาโหรอบหนึ่งนี่ใช้เวลาไป3วัน3คืนเลยก็เพราะจะต้องโงมันไปใช่ธรรมดาน่ะสิยิ่งคืนหลังๆยิงโหดหรือเปล่าเนี่ยไก้เดียวหมดหรือยังอ่ะยังเลยยังมีตรงข้างนี้อีกค่ะอฮ้ยโอ้เยอะเหลือเกินมีค่อยๆเก็บทีละตัวแบบนี้่อยังชั่วอร่อยจุ๊บๆๆลมยิงกันเข้าไปโอเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนี่เราอยู่ที่นี่มาสี่วันแล้วหรือเปล่าแล้้ววตตัันนนนคือาายแลห่บก โอ้ยเดินเข้าไปเฉาะดีกว่าไหม่ะกระสุนจะหมดแล้วนี่เฉาะเข้าไปเฉา ไปนี่เดี๋ยวจะมีไมค์แคตหนึ่งอุย้ยโอ้โหยังไม่บมดอีกใกล้แล้วสุดๆไปเลยอันนี้ลุมดีกว่ากระสุนใกล้หมดแล้วอะ่ะอย่าไปพยายามฉุกเฉินแล้วกันเอาแหละโอ้โหโอ้โหตัวธนูนี่ไม่ค่อยอยากจะเข้าไปบวกก็ไหลย,ยิงแล้วกันนะโอ้ยโดนเต็มๆเลยเอ็นเจเธอเธอเลือดแดงเธอเลือดแดงระวังไว้มีโอเคไอ้ตัวนั้นตายรีเอาแหละตัวนี้เข้าไปหยองชุนเลยแล้วกันหมดลันมีฝั่งมึงอีฝั่งหนึ่งโอ้โหมันมีทั้งหมดกี่เวฟจะจำได้ไหมอ่ะอมันเยอะกว่าเวฟของรอบแรกเพราะนี่เป็นสองโคเลเวลสองเม่กีโอ้ my god โอเคที่ เ,เจ้านูบจัดก,การฝากด้วยนี่นีดูสเต็ปหย่งชุนเจ้านูบไว้ก่อนอาชึบนี่นี่วิ่งเข้าวิ่งออกอชโชอชโชโอ้โ,อโหหมุนตัวหมุนตัวฟันจริงๆฉันมีช็อตกันนี่นะโอ้ยไ้จุดการมอ โอ้โห oh, ได้ช็อตกันมาเราลืมได้ยังไ <c oughs> งเนี่ยของดีซะด้วยเอ้ยนั่นเพชรเขียวเยนี่ย<ะ>ยังไม่หมดเธอต้องใช้ช็อตกันแล้วละจังหวะเนี่ยเดี๋ยวรอก,ก่อนแอปหนึ่งนะขอตั้งสติก่อนไปเลยเก็บเลี้ยงตัวเอ๊ะเอาไปไหนเดียวไปไหนไม่หมดโ,โ,โอ้โหลนหนโอ้โหช็อตกันนี่อย่างโหดเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหลืมเรีกระสุนยิงโอ้โหอย่างแรงอย่างแรงยังไม่หมดอีกอ่ะยังไม่หมดเลยอือโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวช็อตช็อตผมช็อตกันอย่างแรงเลยเอ็นเจ์โอ้ยหลังหลังไรโอเคได้ ประตูเปิดแล้วโอไมคกอดได้ท oh ี่สุดเก็บเลยเก็บเก็บโอ้ยแซงเลยไม่น่าผือเลยฉันได้เจมอันที่สามมาสักทีโอไมคกอดโอ้และนี่กล่องดํากล่องดํานี่ก็มีโอกาสเปิดได้เจมใช่ไหมว้าวใช่ล โอ้ได้ไมค์กเกมหนึ่งอะโอ้โหแล้วก็มีนี่โอโ้คุณนายสุดที่รักของฉันนี่อุ้ยปืนลูกซองยังแจ๋วเลยเอาไปว่าฉันขอแล้วกันนะไปจึ๊บว้าวพวกเรานี่มาเจ๋งแจ๋วจริงๆเลยอะนี่เลเวลสองนะตาเลือกตาพนกันหมดแล้วเนี่ยก็ต้องโหจะอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆสินะใช่เลยผู้เดี๋ยวนะทำไมฉันเปิดกล่องได้สองทีละเดี๋ยโอ,โอ้ชิคกี้พายขี้โกงนะเนี่ย <laughs> เป็นกล่องทองที่เปิดซ้อนกันสองอันอะงงเลยแต่ก็ได้ของกากนะเอาแหละได้เวลาออกแล้วก็กลับ,บบ้านกันสักทีเฮ้ยอยากจะกลับแคมป์ไฟจะแยยย่่่ออูแล้วเนีีมืดดพ เฮ้เราคลิคนี้โดนบุกแคมป์อีกโอ้โหอะไรจะต่อเนื่องขนาดนี้จริงเหรอใ่แล้วแหละไม่เห็นมาบุกเลยอ่ะเอ๊ะหรือว่าฉันดูผิดไม่ได้มาบุกนี่นาไม่ได้มาบุกเหนื่อยไม่บุกก็แย่แล้วมาแล้วเอ็นเจ้เอ้า เดี๋ยวไปกลับบ้านกันเลยขนาดนั้นป่ะอุ้ยมาแล้วมากันเต็มเลยโอ้โหสี่แต่เก็บเรียงตัวเก็บเรียงตัวดิโอ้ยรู้สึกว่าหอกนี่มันจะแรงกว่าดาบคาตานาสีนั้นเนี่ยอุ้ยที่โดนนั่งขาฉันหรือเปล่าเดี <laughs> ย๋ยวนะว้ายอุ้ยตีแรงมากอ๋อไม้กอดเรียบร้อยนั่งขอบเมต้เอ็ดเ้ยเดี๋ยวยังไม่หมดยังไม่หมดเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ยมันไปแอบอยู่ตรงนี้อืมนี่นี่นี่โอ้โหโอ้โหได้มาอีกหนึ่งเมตรเอ็นเจ๊เจว่าเราได้เกินแล้วหรือเปล่าเนี่ยเจมสีเขียวอะอ่าเอปกกอบันน่ ต้องการแค่สีใช่ไหมอะ่ะใช่แล้วของเธอมีเท่าไหร่อะ่ะนี่นี่นี่อยู่นี่นเอามาตรงนี้ประกอบเข้ากับอันนี้ใส่ไปเลยเป็น,นไ,ปไง<อ>ครบแล้วหรือเปล่าครบแล้อเอะ ปิงเ,เขียวแล้วเจ๋งเจ๋วโอเคเอาแหละฉันจะเอาไปใส่เครื่องแล้วนะโอเคไปเชียเ,เ,เออมาลงไปเลยหว่าจะได้สักเม็ดหนึ่งนี่แทบลากเลือดเลยฮนะบอกเลยว่าน้ำตาไหลออกมาไปสสยเลือดเลยเนี่ยตาเนี้ยหมดลงไปแล้วตอนนี้อ่าเอาเหมือนจะขาดเหล็กเอ็นเจเราต้องใช้เหล็กเพิ่มอีก7อันถึงจะคราบได้เอันเรอใช่แล้ว7อันโอเคได้เวลาออกวิง่งลาเหล็กเอาล่ะตรงนี้ยังไม่ได้เปิดงั้นไปแล้วนะโอ้ยรู้สึกเหมือนฟ้ามันผ่าดีๆเหมือนกันนะเนี่ยยิ่งคืนหลังหล ยิ่งฝนตกหนักอ่ะเอ็นเจโอ้โหมันที่เกินไปไหมเนี่ยได้ยินเสียงว่าฟ้าผัาเปลี่ยงเปลี่ยงเปลี่ยงไม่หยุดเลยโอ้โหแล้วกว่าฟ้าจะหยุดนี่ยจะเป็นเหตุผลที่ว่าในโต๊ะคราฟมันมีของใหม่ที่เอาไว้หยุดฝนด้วยนะโอ้ไม่ไปได้เฮ้ยเหนื่อยจังเลยโอ,อ้ฉันเจอแคมป์ของเจ้าพวกกวางด้วยอ่ะโอ้อโ,อโห,หมืดแล้วเอ็นเจระวังนะตอนนี้กวางมันไล่ฉันอยู่มันแปลว่าฉันปลอดภัยแล้วเนี่ยใช่แล้วเธอปลอดภัยแต่ฉันไม่ตาขาวโพลกังวิ่งดูแล้วโอ้ยปลอดภัยก็แย่แล้วโอ้ยเราเหมือนเจ้าหมาอะไรพวกนี้มันจะสปอนเยอะ มากเลยนะ เอาไว่าฉันกลับแคมป์ก่อนดีกว่าจื๊บน่าจะได้เหล็กครบแล้วแต่ตอนเนี้เลือดองฉันนี่คือแบบว่าซิปมากเลยตอนนี้เึ้งบานแล้วเอาละเอาของที่ได้มาใส่เตาเท่านี้ก็ครบแล้วโอเคเอาละในตอนนี้ของทุกอย่างก็พร้อมครับแล้วเอ็นเจฉันจะคราฟเลยนะการมาแล้ฉันอยากรู้จริงๆว่าจะเป็นยังไงว่าแต่เครื่องที่ไหนจะคราฟคืออะไรนะเครื่องรีสปอนยังไงล่ะครือรีสปอนแคปซูลนี่โอ้โหคราฟทีเดียวเธอดูเหล็กแล้วสิโอ้และฉันจะต้องไปลองตายให้ไหมเนี่ยไม่มีฟักทองเลยอย่างนั้นเลยอุ้ยต้นเค้กใครตาย คนเค้กเหรอ โอ้โหแคปซูลชั้นหมดความน่าสนใจไปเลยเจอต้นเค้กเข้าไปโอ้ยวดวดวดดโอ้โหยังไงให้ได้ต้นเค้กกันเนี่ยเฮ้ยเจ้าหนูนี่นายปลูกยังไงออกมาเป็นเค้กอย่างนี้เดยฮะโอ้โหบอกสูตรหน่อยใส่ผงชูรสทั้งไล่เลยครับอย่างนี้นี่เองผงชูรสสนะผงชูรสโอเคเข้าใจแล้วงามเฮ้ยโอ้โหโอ้กินไม่แบ่งใครเลยเอ็นจเธอเนี่ยนะอร่อยหอไปเลยเอาแหละนี่นี่ชั้นครับมาแล้วเดี๋ยวฉันจะทำการตั้งไว้ตรงนี้โอเคไหมนี่โอเค้นแปลว่าฉันตายเธอก็จะกลับมาที่นี่ใช่แล้วนี่ไว้ ตรงนี้เลยเรียบร้อยโอ้โห,โโหดูเท่บากเลยอขอเข้าไปยืนหน่อยอ่จะขอเข้าไปด้วยเอาแหละเราจะเป็นต้องกด activate เครื่องไนะว้นะชื่อป่เดี๋ยวนะเปิด<บ>เราจะต้องอใช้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 เจมในการ activate เครื่องไลยเจ ไปคัก่อสักหน่อยอ่ะเราใช้ใช้เท่าไหร่เนี่ยมันใช้6หรือ1มันเขียนว่าอ้แอคทีเวตเลยละกันค่อยว่ากันเออแอคทีเวตเรียบร้อยแล้วเลยตอนนี้ไหถ้ามีใครตายเนี่ยก็จะมาโผล่ตรงนี้แหละเอ็นเจเป็นเครื่องที่แพงเอาเรื่องเลยแต่ว่าน่าจะคุ้มค่าสําหรับแบบว่าเอ็นเกมแล้วก็เลดเกมแบบนี้นะ เจิงเจ๋วที่นี่ก็ไม่ต้องกังวลแล้วสิว่าใครจะตุยอ่ะเออแต่เหมือนว่าครั้งหนึ่งจะได้หนึ่งชีวิตเท่านั้นนะไม่เป็นไรฉันมีอยู่อีกสามเม็ดโอ้โหมีเจมสำรลองไว้แบบนี้ก็สบายใจแล้วเ <laughs> ฮ้ยไม่ได้อยากจะไว้สำรองหรอกกา่จะไปคราบชุดก่อโหดนะสิแบบนี้ต้องมีคนลองตายแล้วแหละฉันว่านะมันจะดีหรอนายไงยล่ะและคืนนี้กวางหิวด้วยเอ็นเจเธอสนใจจะไปหาของไหมคืนนี้น่าเ๋ยฉันจะออกไปโชว์ให้ดูโอเคจะได้ทดลองกันสักทีว่าเครื่องนี้มันจะเจ๋งเจ๋วแค่ไหน แต่ฉันไม่รับรองว่าฉันจะตายด่นะโอ้ยใครจะยอมตายกันได้ไง่ายล่ะให้ตายเถอะโอ้อยแล้วอย่างเราจะรู้ไปดยเอาเป็นว่าจะยอมฉันไม่ยอมตายอย่างเสียสลีหรอกจิกเป็นไงบ้างเอ็นเจเธอใกล้าตายหรือยังอะยังเลยอะปะโถเอ้ยแิ่กเอาชีวิตรอดจะสูงมากเลยอะเดยฉันมาตายอยู่ข้างๆแคมก็ได้ของฉันเยอะตายไม่เร็วตามไมเร็วโอ้โห่คิวๆเลยแบบนี้เธอวิ่งเร็วนี่นะเธอก็เลยหนีรอดอะอ้าว กีกให้ตายเถอะโอ้ยเจ้ากวางมันหนีไปแล้วนะะมันวิ่งตามเธอไม่ทันเธอเป็นแอสซิสต์โดนอะไรเธ <c oughs> นยังมีหมากฟ้ยกัดอโอ้ยโอ้ยโอ้ยฟาดฟา,ฟาแทนที่จะโดนฟ้ากัดตาย,อยตอนนี้กลายเป็นโดนฟ้าผ่า,าตายซะกันฉันมาโหดที่นี่ ทั้งหมดไม่มีตกเลยเฮ้ยโอ้โหเจ๋งแจ๋วเลยสิแบบเนี้ยเจ๋งเลยอ่ะเฮ้ยโอ้โหแต่ว่าพอเครื่องดับปุ๊บก็ต้องแอคทิเวทใหม่ใช่แล้วมันจะใช้ครั้งละหนึ่งเจมเท่านั้นเองไม่เยอะเอ็นเจถือว่าเจ๋งแจ๋วใช่ยังเจ๋งเลยอ่ะเฮ้ยโอ้โหอย่างน้อยก็เป็นแบบว่าใบกันตายอะไรยี้เดี๋ยวนะแล้วขอแล้ว,ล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 วตอนที่เธอตายเนี่ยของดรอปด้วยเอ็นเจของอะไรอยู่แบดเดย์ะสิเฮ้ยแต่แล้วเนี่ก็แบบโอ้ใช่แบนเดยฉันหายไปอ่ะโอ้โหเก็บมาให้ด้วยนะจิกซี่ของทุกอย่างเลยฉันก็นึกว่าแบบ ว่าสามารถแบบปั๊มของได้สะอีกที่แท้ก็คือมันก็ตกสินะของอ่ะได้แล้วนะวฉันจะโดนฟ้าผ่าตายแล้วเนี่ยคิดว่าศพต่อไปน่าจะเป็นชันถ้าฉันไม่รีบเข้าแคม์อย่างเจ๋งเลยอ่ะมันโดนดูดเข้ามาในเครื่องเลย <c oughs> เจ๋งแจว๋วเอาแหละว,วันนี้เราก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเครื่องเนี่ยมันเจ๋งแจ๋วมากสําหรับไฮเอ็นแล้วก็เลดเกมอ่ะนะใช่แล้วถ้ามีเครื่องนี้อย่างน้อยๆแล้วก็สํารองตายได้ถ้าเราตายข้างนอกแล้วเราไม่สามารถชุบชีวิตได้แล้วก็มาเกิดที่นี่ได้ใช่ อย่างเจ๋งเลยอ่ะแต่ว่าต้องเก็บเจมสีแดงๆนี่ไว้เยอะๆเลยนะใช่แล้วแหละเอาแหละถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ like, กด Subscribe กันนะครับแล้วเจอกันใหม่พว,วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนบ๊าบยบายเจอกันพรุ่งนี้ครับทุกคน